ผู้ว่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิไม่ว่าจะเป็นดอนเมือง นะครับผู้ว่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยต้องทำเพื่อกิจการฮัจญ์ ท่านผู้ชมไปดูตอนนี้ไปดูสนามบินดอนเมืองกับสุวรรณภูมิ จำได้ไหมครับเมื่อหลายเดือนที่แล้วมีข่าวออกมาออกเอกสารมาว่าจะยุบห้อง ห้องพระ เพราะอ้างว่าไม่ได้ทำประโยชน์อะไร แต่พอกระแสออกไปชาวพุทธเริ่มตีข่าวไปเฮ้ยทำไมยุบห้องพระแล้วพระไปเนี่ยเป็นไปไปไม่มีที่ห้องรับรองพระต้องไปนอนนอนอยู่ตรง ตรงพื้นนะฮะ จนกระทั่งเรื่องถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง นะครับ ถึงในถึงบุคคลสำคัญเนี่ยพูดง่ายๆฮะ มีคำสั่งมาอ่ะก็เลยมีห้องพระขึ้นมากลับมาทันทีแต่ ทีมงานของผมนะครับเมื่อสักสองสามวันที่แล้วได้ไปส่งพระที่ไปบังกลาเทศ โอ้ปรากฏว่าไงทราบไหมฮะ ห้องพระที่สุวรรณภูมิครับห้องประมาณเนี้ย ไม่เกินสิบฟุตอ่ะ คนเข้าไปสิบกว่าคนก็เต็มแล้วอ่ะ ห้องเล็กครับ ห้องรับรองพระที่สุวรรณภูมิตอนนี้ห้องเล็กมากครับ พระเข้าไปสิบกว่ารูปเนี่ยหรือหรือเอ่อมีพระผู้ใหญ่เข้าไปสักรูปหนึ่งแล้วมีสาธุชนที่เข้าไป นะครับศรัทธาเข้าไปหน่อยหนึ่งก็เต็มห้องละเพราะรับได้ไม่เกินยี่สิบสามสิบคนห้องเล็ก ทำขึ้นมาก็ยังมีห้องเล็กๆแล้วไปดูห้องละหมาด ไปดูห้องรับรองอิสลามในสุวรรณภูมิดูฮะไปดูห้องรับรองในสนามบินดอนเมืองดูฮะ ห้องใหญ่กว่าห้องพระ เนี่ยครับแล้วถ้าเกิดผู้ว่าและการผู้ว่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเนี่ย มาเป็น มาเป็นคณะกรรมการกิจการฮัจญ์มันไม่ต้องเพิ่มห้องละหมาดไม่ต้องเพิ่มห้องรับรองอิสลามเนี่ย ทุกชั้นเลยเหรอฮะ เออเพิ่มเข้าไปอีกยังไม่พอครับ ทุกวันนี้นะครับ คนไทยพุทธคนทุกศาสนาเนี่ยจะกินอาหาร จะกินหมูอ่ะพูดง่ายๆในสุวรรณภูมิ จะกินเอ่ออาหารนะครับในดอนเมือง ถ้าไปสั่งอาหารนะครับของครัวการบินไทยนะฮะ ไม่มีครับ คุณจะต้องยอมรับความ โดยปริยายว่าคุณจะต้องยอมรับครัวการบินฮาลาลครับ เพราะเขาบังคับเลยฮะ เป็นครัวการบินฮาลาลเลยครับในครัวการบินไทยทั้งหมดนะฮะ ทุกสายการบินเนี่ยจะสั่งอาหารของครัวการบินไทยจะต้องกลายเป็นครัวเป็นอาหารฮาลาลทั้งหมดครับ ถูกบังคับไปแล้วนะครับท่านรู้ไหมครับ ยังไม่หมดครับ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศจำนวนหนึ่งคนและอย่างที่ผมบอกผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนเจ็ดคนและในเจ็ดคนนี้เป็นอิสลามทั้งหมด ลองนับดูฮะทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่คน นายกหนึ่งคนปลัดสำนักนายกหนึ่งคนสองคนและปลัดสำนักปลัดกระทรวงต่างประเทศอีกคนหนึ่งเป็นสามปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นสี่ ปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นห้าปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นหกปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ็ดผู้อำนวยการสำนักนายกเป็นแปด อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นเก้าผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นสิบ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นสิบเอ็ดผู้ว่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเป็นสิบสองคณะกรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทยจำนวนหนึ่งคนเป็นสิบสาม ผู้ผู้ทรงคุณวุฒิ อีกเจ็ด ก็รวมเป็นยี่สิบ ในยี่สิบคนในยี่สิบคนนะฮะ เจ็ดคนวางสเปคเป็นอิสลามไปเรียบร้อยละ จากยี่สิบคน ข้อหาอีกสามหรือสี่คน เวลามีการเสนออะไรเข้าไปเสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่ง ต้องทำตามถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไม่เขาจะยากไหมอ่ะ เมื่อเมื่อเขาเรียกร้องอะไรเพื่อกิจการฮัจญ์ของเขาอ้างกิจการฮัจญ์ของเขาแล้วก็พ่วงเพื่ออิสลามของเขาเนี่ย พ่วงเพื่ออิสลามของเขาในรูปแบบต่างๆเนี่ย มันเป็นงานกล้วยเขาเรียกนะง่ายพลิกฝ่ามือเลยที่เขาจะต้องการเนมิตอะไรก็แล้วแต่ แล้วพอมีการตั้งตรงนี้ขึ้นมาเสร็จ เดี๋ยวท่านมาชมดูมาตราต่อไปนะครับสิ่งที่จะตามมาอีกนะฮะ เดี๋ยวผมอ่านตรงนี้นะครับเขาบอกว่า มาตราสิบแปดนะครับ คณะกรรมการ กิจการฮัจญ์มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้หนึ่งกำหนดนโยบายและแผนการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ นะครับสอง เสนอแนะ และให้ความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีในการออกกฎกระทรวงระเบียบและประกาศเพื่อดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้ สามวงเล็บสามพิจารณาอนุมัติแผนการดำเนินการและแผนการเงินของสำนักงานรวมทั้งควบคุมดูแลโดยทั่วไปซึ่งการดำเนินงานของสำนักงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ วงเล็บสี่ออกระเบียบข้อบังคับหรือคำสั่งเกี่ยวกับการคัดเลือกการบรรจุการแต่งตั้งการถอดถอนวินัยและการลงโทษทางวินัยการออกจากตำแหน่งการร้องทุกข์การอุทธรณ์การลงโทษพนักงานและลูกจ้างตลอดจนการกำหนดเงินเดือนค่าจ้างและผลประโยชน์ตอบแทน อื่นของพนักงานและลูกจ้าง